สวัสดีครับ ผมพิเชษฐหนึ่งหกแปด พารวยนะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ แต่ถ้าท่านแคร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ หรือว่ากด ซับสไครบ์และกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณลุงคุณป้าทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตามมาใหม่ด้วยนะครับ ครับความเชื่อมั่นนะครับ ไม่ได้มาง่ายๆครับ ต้องมาพิสูจน์กันนะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยทุกๆท่านเลยนะครับ ที่มาล่าช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าติดภารกิจหลายอย่างนะครับ ก็ตั้งแต่วันหวยออกนะครับ ผมก็เริ่มทำได้สองวันหรือว่าสามวันนะครับ ก็ต้องไปทำธุระ ที่กรุงเทพนะครับ สองวันนะครับ แล้วก็เพิ่งจะกลับมานะครับ แล้วก็มาตักบาตรเทโวที่ วัดหรือว่าทำบุญ แถวบ้านนะครับ วันออกพรรษานะครับ ก็เพิ่งจะเสร็จภารกิจนะครับ ก็ว่าจะไป ทอดกฐินบางวัดที่เขา อันนี้ด้วยนะครับ ก็สร้างบุญสร้างกุศล เสริมบุญบารมีนะครับ หรือว่าทำบุญให้กับตัวเลขนะครับ อ่าก็ อนุโมทนาบุญกุศลนะครับ ที่ทุกท่านได้ สมัครสมาชิกให้กับผมนะครับ แล้วก็เงินที่ท่านให้ค่าน้ำค่าไฟค่ากาแฟ ผมมาก็เอาไปสร้างบุญสร้างกุศล ขอให้ผลบุญที่ผมสร้าง ที่ผ่านมานี้นะครับ ให้ ทุกๆท่านได้ถูกหวยกันนะครับ ได้โชคได้ลาภกันนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับ ขออ่านคำเตือนให้กับคุณคุณป้านะครับ จะได้ ช่องของเราจะได้อยู่นานๆนะครับ คำเตือนสูตรหวยเป็นเพียงแค่การคำนวณ จากสถิติย้อนหลัง แล้วคัดสูตรที่เดินดีที่สุดมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ครับหนึ่งหกแปด พารวย ทางช่องจัดทำข้อมูลเพื่อนำไปใช้ในการเสี่ยงโชค และสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับ สูตรก็มีถูกมีผิดนะครับ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมของท่านด้วยนะครับ ครับก็ติดธุระมากมายครับพอดี คุณย่าเสียอีกครับ ก็เลยต้อง ไปฟังพระด้วยครับ แล้วก็ญาติพี่น้องก็มาหานะครับ ก็เลย ไม่มีสมาธิที่จะทำนะครับ ก็ใช้เวลาหลายวันหน่อยครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ แล้วก็ สำหรับ ตัวเลขนะครับ งวดนี้นะครับ ผมอาจจะ เปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับ เปลี่ยนแปลงหลักการเยอะมากนะครับ เพื่อรวบรัดให้มัน เสร็จเร็วนะครับวันนี้ถามว่ามั่นใจอยู่ไหมก็มั่นใจอยู่แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามผมอยู่นะครับวันนี้ต้องขออภัยนะครับ การทำหรือว่า สูตรและข้อมูลทั้งหมดนะครับผมเองก็ ขอรวบรัด แต่หลักการเดิมครับใช้หลักการเดิมนะครับรวบรัดให้มันเร็วขึ้นนะครับเพราะว่ากลัวไม่ทันทุกท่านนะครับ แต่วันนี้ก็มั่นใจอยู่นะครับมั่นใจอยู่นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ ต้องการข้อมูลนะครับวันนี้นะครับอาอาจจะเปลี่ยนแปลงนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่ ต้องการ เดี๋ยวผมไปอธิบาย ให้ดูนิดหนึ่งครับสำหรับสมาชิกนะครับท่านใดที่เห็นเอ๊ะหลักการคุณพิเชษทำไมมีจุดเยอะขึ้นมากมายนะครับผมเพิ่มเข้าไปอีก ห้าพัน สูตรนะครับ หลักการนี้ครับแต่ ถามว่าเร็วไหมตอนนั้นนะครับวันหวยออกผมก็เริ่มทำสามวันนะครับมันก็เลยตรงนี้ก็เลยเสร็จไปก่อนนะครับมันก็เลย เร็วได้ครับตอนนั้นนะครับแต่ช่วงหลังนะครับผมไป ลดระยะแล้วก็ไปปรับสูตรให้เร็วขึ้นนะครับ ก็เลยอาจจะข้อมูลผิดพลาดนิดนึง นะครับผมก็เลยอยากให้ทุกท่านนะครับที่ใช้สูตรและหลักการนี้นะครับ ให้เกินสิบจุดแล้วก็ตัดทิ้งนะครับเกินสิบจุดแล้วก็ตัดทิ้งนะครับ ผมว่า สูตรและหลักการผมเพิ่มเข้าไปครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอาจจะผิดพลาดขึ้นได้นะครับ แต่ ทุกทีนะครับทุกทีจะใช้ประมาณสี่จุดไม่เกินห้าจุด หกจุดตัดทิ้งนะครับประมาณนั้นแต่งวดนี้นะครับ เฉพาะงวดนี้นะครับงวดหน้ายังไม่รู้นะครับอาจจะใช้หลักการเดิมนะครับ ก็ อะไรที่มีสิบจุดขึ้นไปนะครับยัง แล้วค่อยตัดนะครับสิบจุดขึ้นไปแล้วก็ตัดนะครับ ครับก็อยากจะพยายามทำให้อย่างเต็มที่นะครับ ก็ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับงวดนี้ผมก็พยายามอย่างเต็มที่ครับตรงนี้ก็ใช้หลักการที่แข็งนะครับมาเพิ่มเข้าไปครับเราจะได้ตัดเลขไอ้ตัวที่ ไม่มาหรือว่าไม่ควรมานะครับจะได้ชัดๆนะครับผมก็เลยใช้สูตรเพิ่มขึ้นนะครับ หลักการเพิ่มขึ้นนะครับ จากเริ่มแรกแค่ สองพัน สูตรเพิ่มไปอีก ห้าพัน ครับเป็น เจ็ดพัน สูตรนะครับ ใช้หลักการนี้ครับแต่ใช้เวลานานอยู่ครับ แต่ก็ เชื่อมั่นในหลักการผมได้เลยนะครับ ครับสำหรับสายฟรีนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามและรอคอยอยู่นะครับ อ่า สองตัวบนกลับด้วยนะครับ นี่ครับ ถ้าท่านมีเลข อยู่ในใจแล้วนะครับ ถ้าท่านชอบเลขไหน ก็เล่นล็อกนั้นครับสมมติท่านชอบล็อกสี่ท่านก็เล่นล็อกสี่นะครับ หรือว่าท่านเล่นล็อกห้าท่านก็ชอบ เล่นล็อกห้าไปนะครับหรือว่าเอาเลข ของท่านอาจารย์อื่นนะครับ มาจากกับผมนะครับ หรือว่าเล่นทั้งหมดนี้ครับ ถ้ามีที่เล่นหรือว่า อ่าก็ยังคุ้มอยู่นะครับ ยังได้กำไรอยู่นะครับ สองตัวบนกลับด้วยมาแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าการันตีได้จากทุกงวดนะครับ ที่ผ่านมาครับ ก็การผิดพลาดน้อยมากที่สุดนะครับ อ่านี่ครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ อ่าสี่ห้าหกเจ็ดแปดมาแน่ๆหนึ่งตัวครับสิบหน่วยนะครับ ถ้าท่านจะซื้อลอตเตอรี่ไม่มีเลขนี้ครับโดนหวยกินแน่นอนครับ อ่านี่ครับ หรือว่าท่านจะเอาไปจับ กับท่านอาจารย์อื่นนะครับ ที่แม่นๆนะครับชนตัวไหนเล่นตัวนั้นครับ อ่านี่ครับ แต่ทีนี้ข้างล่างครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่เคยผิดพลาดเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจในหลักการนะครับ อ่า นี่ครับศูนย์ หนึ่ง สอง หก เก้าครับต้องมาหนึ่งตัวครับสิบหน่วยครับหรือว่าท่าน คิดไม่เป็นคำนวณไม่เป็นครับผมมีเลขน้อยชุดให้ท่านนะครับ คัดให้ท่านเลยนะครับ อ่าแต่วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะเปิดเผยวิธีการคัดเลขสองตัวล่างให้ท่านดู เบื้องต้นนะครับแต่ไม่หมดนะครับเปิดได้เฉพาะ เท่าที่เปิดได้นะครับสำหรับสายฟรีนะครับแต่สำหรับสมาชิกนะครับท่านได้เลขน้อยชุดแน่นอนครับเดี๋ยวผมส่งให้ท่านนะครับ แต่ท่านใดที่สนใจจะสมัครสมาชิกครับท้ายคลิปครับ เดี๋ยวผมจะ ลงรายละเอียดให้ท่านนะครับ ครับสองตัวล่างเท่านั้นนะครับ กลับด้วยนะครับมาแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์ครับ กินข้าวต้องกินกลับนะครับถึงจะอร่อยนะครับ สำหรับท่านใดที่มีหลักการอยู่แล้วนะครับ เอาไปตัดได้เลยครับ มาแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์ครับการันตีได้ทุกงวดนะครับ สำหรับสองตัวล่างนะครับ อ่าแล้วก็ สามตัวตรงครับสามตัวตรงสำหรับท่านใดที่ ติดตามผมและก็ทบอยู่นะครับงวดนี้ครับเยอะหน่อยนะครับต้องขออภัยนะครับผมอยากให้เข้านะครับทำแบบนี้เข้าบ่อยงวดที่แล้วก็เข้าครับแต่ไม่ได้เอามาลงแบบนี้ครับ ถ้าเอาลงแบบนี้ก็คงจะ ได้ทุนคืนและกำไรไปแล้วนะครับวันนี้ครับผมก็เลยใช้หลักการนี้นะครับเอามาทำให้ท่านเลยครับ ถูกบ่อยครับแบบนี้ถูกบ่อยเยอะหน่อยครับ เยอะหน่อยแต่ถูกบ่อยครับเลขที่ถูกอยู่ในนี้ครับ งวดนี้นะครับมั่นใจอยู่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสามตัวตรงอยู่ในนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่อยากได้เลขน้อยชุดนะครับ งวดละหนึ่งร้อยบาทครับท่านจะได้ทั้งหลักการทั้งสามตัวบนสามตัวโต๊ดและสองตัวบน และสองตัวล่างครับพร้อมเลขวิ่งนะครับแล้วก็เลขเจาะให้สี่ชุดห้าชุดนะครับ สีแดงคือเจาะให้นะครับวงกลมสีแดงครับสีฟ้าคือเลขรองครับ สำหรับท่านใดที่เชื่อมั่นในตัวผมนะครับและหลักการนะครับสีแดงสีฟ้าครับ ข้างบนข้างล่างครับ ไม่เกินหกชุดครับ เน้นๆให้สองชุดครับสีแดงครับ เข้าบ่อยนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่กลัวพลาดครับสิบสี่ชุดครับ เล่นตรงๆไปครับแล้วก็กลับ การเจ็บนิดนึงนะครับ เพราะว่ากินข้าวต้องกินกลับครับ นี่ครับสำหรับท่านใดที่ ไม่ชัดนะครับต้องขออภัยนะครับให้ท่านหยุดภาพและขยายไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่บอกโอ้โหคุณพิเชษเยอะจังครับ ถ้าท่านอยากได้เลขร้อยชุดนะครับ งวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับให้ท่าน อ่าไม่ต้องมาคิดปวดหัวครับไม่ต้องมากดให้มิงอีก หรือว่ากดเยอะขนาดนี้ครับ อ่าแต่มั่นใจได้ครับชุดนี้ครับ ผมการันตีได้ครับว่า น่าจะเข้าครับพวกนี้ครับ ครับเชื่อมั่นในตัวผมครับถ้าท่านใดที่ชอบเล่นหว่านแหนะครับ อ่าได้ตังค์ใช้แน่นอนครับพวกนี้ครับแต่สำหรับท่านใดที่บอกว่าเยอะไปครับ อยากจะเสี่ยงโชคได้น้อยชุดครับผมมีให้ฟันชุดเดียวครับ อ่ามีชุดเดียวเลยนะครับหรือว่า ท่านบอกโอ้ชุดเดียว เสี่ยงไปไหมนี่ครับผมมีชุดกันให้ครับชุดรองให้ครับ อ่าที่ผมปิดบังไว้ตรงนี้เพราะว่ามันสอสองตัวนะครับเพราะว่าท่านที่สมัครสมาชิกเขาจะว่าเอานะครับ อ่า เพราะว่าถ้าเห็นตรงนี้ก็เหมือนไม่ต้องสมัครก็เหมือนกันนะครับก็เห็นเหมือนกันครับสามารถแกะสูตรได้ครับผมก็เลยต้องขออภัยที่ปิด เอาไว้นะครับสำหรับท่านใดที่ อยากได้ครับ สำหรับช่องอื่นเขาวางให้แค่สี่ชุดห้าชุดนะครับผมเองก็ทำแบบนั้นทำได้ครับแต่ มันจะเข้าบ่อยหรือเปล่าหรือว่าไม่เข้าเลยก็มีนะครับ ผมเองก็อยากจะให้ท่าน ศึกษาดูครับว่าเลขร้อยชุดใครๆก็ทำได้ครับ แต่ เข้าหรือเปล่าครับแต่สำหรับหว่านแหแบบนี้ครับเข้าบ่อยครับเข้าแทบทุกงวดนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจในราคานะครับ อ่าก็คือชุดเนี้ยก็คือสามตัวโต๊ะชุดเต็มนั่นแหละครับชุดมาตรฐานนะครับที่สามตัวผมเข้าบ่อยๆนะครับถ้ามาวินเป็นสามตัวก็ประมาณนี้ครับ อ่านี่ครับ เอ๊ะทำไมคุณพิเชษทำไมงวดแล้วไม่เข้าเพราะว่าผมไปเอาชุดฟันชุดคันเล่นนะครับมาทำเป็นสามตัวเหลือสองร้อยกว่าชุดมันหลุดครับแต่ถ้าเป็นสามร้อยกว่าชุดเนี่ย หกกลับเนี่ยเอาชุดเต็มมากลับเนี่ยมันเข้าครับ อ่าก็เยอะหน่อยครับแต่ท่านใดที่อยากได้น้อยชุดนะครับ ผมมีทั้งเลขดับนะครับเอามาตัดให้ท่านนะครับ ดับสองตัวนะครับ ให้เหลือน้อยชุดนะครับแล้วก็ดับพิฆาตนะครับแล้วก็คู่ดับคู่โต๊ดคู่ทางครับ สามารถตัดได้น้อยชุดครับแต่ท่านใดสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบคิดไม่ชอบคำนวณ โอ้ยปวดหัวไม่เอาผมมีให้ท่านนะครับ น้อยชุดนะครับแบบนี้ครับ หรือว่าท่านไม่อยากได้ชุดเต็มผม คุณพิเชษมันเยอะไป ไม่ไม่ชอบครับมีของท่านมีอยู่แล้วครับเอาเลขดับผมไปตัดครับ สามารถ ลดต้นทุนท่านได้ครับสมมติว่าท่านไม่ถูกแต่เลขดับผมแม่นครับเอาไปตัด ลดต้นทุนท่านได้นะครับ อ่านะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ นะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สมัครสมาชิกผมนะครับท่านจะได้หลักการทั้งหมดนะครับ อ่าท่านใดที่เอ๊ะคุณเชษส่งอะไรมาเยอะแยะ ไม่เข้าใจครับอยากได้แค่เลขฟันเท่านั้นครับให้ท่านดูชุดนี้นะครับชุดนี้เปิดเผยไม่ได้นะครับ ให้ท่านดูชุดนี้พอครับเราจะมีสองตัวบนสองตัวล่างนะครับแล้วก็เลขวิ่งบนและเลขวิ่งล่างนะครับ อ่าแต่สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบในหลักการผมครับ หนึ่งร้อยบาทครับท่านจะได้เลขดับเรื่องดับต้องไว้ใจผมครับมีทั้งดับสามตัวมาไม่ครบนะครับและก็คู่ดับคู่โต๊ดคู่ถางนะครับ สามารถตัดทั้งสามตัวโต๊ดสามตัวตรง แล้วก็สองตัวได้นะครับ อ่าแล้วก็ดับพิฆาตนะครับการันตีได้นะครับดับพิฆาตสองตัวบนเท่านั้นนะครับดับ ยาวเหยียดครับไม่เคยหลุดนานแล้วครับ แล้วก็ดับสองตัวล่างครับ ดับสองตัวล่างงวดที่สามแปดหลุดนะครับก็ผ่าน ยาวครับนานๆหลุดทีครับ อ่าก็ผ่านมานะครับ แล้วก็เลขดับจุดนี่ครับ การันตีได้แทบทุกงวดครับถ้ายิ่งจุดเยอะยิ่งดับขาดครับถ้าใครมีเลข เด่นมาจากสำนักไหนครับถ้าเจอเลขดับเยอะๆผมครับตัดทิ้งได้เลยครับ นี่ครับแล้วก็ใส่ปากครับใส่ปากไว้แล้วผ่านนะครับข้างบนนะครับข้างล่างแต้มผิดอย่างเดียวครับ มีทั้งแต้มร้อยสิบหน่วยและสิบหน่วยแล้วก็ ปักหลักสิบ ล่างและหน่วยล่างนะครับข้างบนข้างล่างมีครบนะครับ พร้อมเลขวินแปดตัวนะครับแล้วก็คู่ตายแถมอีกหนึ่งคู่นะครับ อ่าแล้วก็สามตัวโต๊ดครับมีทั้งชุดเต็มมีพร้อมเบิ้ลหามนะครับแล้วก็สองเอ่อแล้วก็ชุด ชุดโต๊ดชุดคัดเล่นนะครับงวดนี้มีสามสิบกว่าชุดนะครับสามสี่ชุดครับ แล้วก็ชุดฟันนะครับสิบแปดชุดนะครับ อ่าประมาณนี้ครับ หนึ่งร้อยบาทครับท่านจะได้ทั้งหมดครับแล้วก็พร้อมสามตัวตรงที่เปิดเผย ชุดฟันนะครับ อ่าแล้วก็สองตัวนะครับ มีครบวงจรนะครับทุกอย่างนะครับอยู่ใน สมาชิกหนึ่งร้อยบาทนะครับ วี พี นะครับหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับงวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับท่านใดที่สนใจ จะสมัครสมาชิกผมครับ นี่ครับ หมายเลขบัญชีผมนะครับธนาคารไทยพาณิชย์ครับ สี่ศูนย์แปด แปดศูนย์เจ็ด ห้าหกหนึ่งเจ็ด นะครับชื่อบัญชีนายพิเชษฐ์ ร่มเล็กนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า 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 นะครับ อ่า ผมจะส่งเลขให้ท่านนะครับไม่เกินวันที่ยี่สิบเจ็ดแน่นอนนะครับอ่าวันนี้ผมเองก็จะ เริ่มส่งนะครับถ้าทำคลิปเสร็จผมก็จะเริ่มส่งให้ท่านตั้งวันนี้ยันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่า สมาชิกรอเยอะมากครับตอนนี้ตอนนี้ครับผมไม่ได้อ่านแค่ครึ่งวันครับ ส่งข้อความมาเต็มเลยครับ ต้องขออภัยนะครับที่ผมยังไม่ได้เข้าไปอ่านเพราะว่า ผมรีบทำนะครับ ก็ไม่อยากให้ท่าน มารบกวนสมาธินะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าผมตอบคอมเมนต์ด้วยทำหวยด้วยนะครับจะไม่เสร็จเอานะครับ ผมเองก็เร่งอย่างเต็มที่นะครับ แต่ เร่งต้อง ทำให้มีประสิทธิภาพด้วยนะครับก็พยายามทำอย่างเต็มที่นะครับมาให้ ผิดพลาดนะครับก็ยังพยายามอย่างเต็มที่นะครับ ครับอย่าลืมครับท่านใดที่สนใจนะครับงวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับท่านจะทดลอง ทีละงวดก่อนก็ได้นะครับหรือว่าท่านจะสมัครเป็นปีเลยก็ได้นะครับแต่ส่วนลดไม่มีนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ หนึ่งงวดห้างวดสิบงวดแล้วแต่ท่านจะสะดวกนะครับ ท่านจะสมัครเมื่อไรก็ได้นะครับส่งสลิปมาให้ผมดูเพื่อเป็นหลักฐานด้วยนะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่ส่งผมจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้สมัคร ข้อความ เอส เอ็ม เอส จากธนาคารนะครับ ถ้าท่านโอนมาแล้วส่งสลิปให้ผมดูนะครับผมจะจดชื่อท่านไว้นะครับ แบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะจดชื่อท่านไว้แบบนี้ครับ สำหรับท่านใดนะครับอย่าลืมนะครับ ท่านใดที่ไม่ได้ มีรายชื่ออยู่ในนี้นะครับ ไม่ได้มีรายชื่อ อยู่ในนี้ ผมจะไม่ส่งให้ท่านนะครับ ท่านใดที่มีรายชื่ออยู่ในนี้นะครับ หนึ่งอย่างครับ ท่านสมัครสมาชิกมา ผมก็จะเพิ่มท่านและก็จดชื่อท่านไว้นะครับ สองนะครับ ถ้าท่านใดไม่มีรายชื่อในนี้นะครับท่านจะไม่ได้เลขนะครับ เพราะอะไรครับ บางท่าน ส่งแค่สติกเกอร์มานะครับ ต้องขออภัยนะครับเพิ่มเพื่อนมาแล้ว ไม่ได้ส่ง ค่าสมาชิกนะครับหรือว่าค่าคิดค่าคำนวณนะครับผมจะไม่ได้จดชื่อท่านไว้นะครับแต่บางท่านนะครับ ที่ วี พี ครับที่เขียนว่า วี พี นะครับ บางท่านเขาสมัครรายปีครับบางท่านให้ค่าขนมมาจนเกินที่จะ จดชื่อท่านไว้ครับก็เป็น วี พี ครับแต่บางท่านไม่มีจริงๆครับบอกว่าคุณพิเชษฐ์ที่นะป้าเองก็ลำบากทำงาน ผมก็ให้ วี พี ครับ ถือว่าแบ่งปันกันครับผมไม่คิดค่าคิดค่าคำนวณครับแต่ท่านใดที่มีจริงๆแต่บอกว่าไม่มีก็ต้อง ต้องขออนุญาตนะครับ ผมเองก็ขอตรวจสอบบางท่านเองก็ ไม่มีก็บอกผมได้นะครับผมจะให้ฟรีครับแต่ท่านใดที่ มีก็แบ่งปันให้ผมได้นะครับ ก็มีไม่ยากครับมีหลายท่านครับอาจจะเป็นญาติพี่น้องอาจจะเป็น ผู้มีพระคุณ อ่าหรือว่ามีหลายรูปแบบครับที่เป็น วี พี ครับที่ส่งตลอดชีพนะครับก็มีครับแต่บางท่านที่สมัครรายงวดก็มีครับ มีเยอะแยะมากมายครับแต่สำหรับท่านใดที่ไม่เคยสนับสนุนอะไรผมเลยนะครับ ผมก็จะขอตัดนะครับอาจจะลบ รายท่านทิ้งไปเรื่อยๆนะครับผมจะตรวจสอบไปเรื่อยนะครับเพราะว่าเยอะมากตอนนี้ ไลน์นะครับ ก็เกือบ สองพัน กว่าคนนะครับก็ผมเองก็ตอบไม่ไหวนะครับ อ่า ตอบไม่ไหวนะครับแล้วก็ส่งผมจะจดชื่อและส่งทีละคนครับนี่ครับก็มีบางท่านที่ส่งมาแล้วนะครับผมไม่ได้อ่านต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับแค่วันเดียวครับผมเองก็ไล่ตอบท่านไม่ทันจริงครับ อ่านะครับเดี๋ยวจบนี้ผมก็จะไล่ส่งให้ท่านก่อนนะครับ อย่าลืมครับท่านใดที่ไม่มีรายชื่อก็ต้องขออภัยนะครับอ่าแต่ถ้าตกหล่นยังไงท้วงติงผมมาได้เลยนะครับ อ่าทีนี้เราไปดูนะครับว่าหลักการ นะครับหลักการที่ผมคิดคำนวณนะครับ อ่าขอแจกข้างล่างแล้วกันนะครับ อ่า หลักการที่ผมทำในงวดนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ติดตามผมนะครับคุณพิเชษใช้หลักการอะไรในการคำนวณนะครับ อ่าแอดช่วยบอกหน่อยได้ไหมตัดเลขยังไงเหลือน้อยชุด ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับก็ทำตาม ที่ผมประสบมานะครับก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ สี่ปีนะครับที่ผ่านมาก็ทำแบบนี้ครับผมใช้ปักหลักนะครับ ปักหลักเอามาตัดนะครับแต่ผมไม่ได้ตัด ดับดื้อๆนะครับผมจะตัดเฉพาะเอาสีดำนะครับมาไฟก่อนครับ ไฟกันแล้วเช่นห้าหนึ่งเนี่ย ถ้ามันจะหลุดนะครับมันจะหลุดแค่สูตรใดสูตรหนึ่งเท่านั้นนะครับไม่เคยหลุดสองครั้งสองสูตรนะครับผมก็เลยถือว่าแข็งนะครับก็เลยมาตัดแบบนี้ครับ ตัดไปได้แค่หกชุดเองครับ ถือว่าอ้าวคุณพิเชษทำไม หลักการสายปักคุณไม่แข็งเหรอ ผมแข็งนะครับผมใช้ประมาณไม่รู้กี่หลักการนะครับ หลักการเยอะมากครับกว่าจะมาได้เลขตรงนี้นะครับ ไม่รู้กี่หมื่นสูตรนะครับมาชนกันนะครับ อ่าผมก็ นี่ครับ อ่าแล้วก็มาตัดแค่นี้แต่ผมไม่ได้ใช้แค่ครั้งเดียวนะครับ สายปักผมใช้สามครั้งนะครับอ่าใช้ยังไงเดี๋ยวค่อยอธิบายฟังนะครับนี่คือว่าผมเอาเลขท้ายมาตัดก่อนนะครับ ตัดได้หกชุดครับก็เหลือเยอะอยู่นะครับแล้วผมก็ใช้ดับพิฆาตนะครับ เอ้ยดับสองตัวล่างเท่านั้นนะครับมาตัดนะครับก็เหลือประมาณนี้นะครับ ตัดเสร็จแล้วไม่พอครับเลขยังเยอะอยู่นะครับผมก็ใช้ เคลียร์นะครับเคลียร์ เคลียร์ที่ผมลงให้ดูเมื่อกี้นะครับเคลียร์ไปนะครับใช้ดับแล้วก็เคลียร์ตัดครับ บางท่านเอาชุดนี้ไปเล่นนะครับ ถูกทุกงวดครับ และยังได้กำไรอยู่นะครับเพราะบางเว็บนะครับเขาใช้ อ่าเยอะอยู่ครับ เขาจ่ายเยอะอยู่ครับ นี่ครับชุดนี้ครับมีบางท่านไปเล่นครับ นี่ครับผมอยากได้สมาชิกแบบนี้ครับ เยอะๆครับ เพราะว่า ถูกทุกงวดได้กำไรทุกงวด อ่า ชุดนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบสี่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ประมาณห้าสิบชุดนะครับ อ่าห้าสิบชุด อ่าก็ยังได้กำไรอยู่ครับ แล้วเขาเขาเขาได้แทบทุกงวดนะครับ อ่า นี่ครับ ทุกงวดเลยดีกว่าครับ แค่เอาสายดับกับชุดเคลียร์มาขัดนะครับ แต่บางท่านทุนไม่มีครับ ผมเข้าใจครับ อ่าบางท่านก็ใช้ชุดนี้ครับ อ่าอะไรที่มีดับเกินห้าจุดหรือหกจุดเขาก็ไปทิ้งครับ ชุดนี้ครับ อ่าไปเล่นครับ ประมาณสี่สิบเจ็ดชุด หรือว่าห้าสิบสามชุดจำไม่ได้ครับ ชุดนี้ก็ถูกแทบทุกงวดนะครับ เขาไปเล่นนะครับ อ่า ก็ยังเหลือกำไรอยู่ครับ เขาเองก็ไปตัดเบิ้ลออกบ้างอะไรบ้างครับ อ่าก็ได้กำไร ทุกงวดครับ แทบทุกงวดครับ อ่า ตั้งแต่ลงมาก็ยังไม่เคยผิดนะครับ ชุดนี้และหลักการนี้ครับ ชุดเคลียร์แล้วก็ดับไม่เกิน หกจุด แต่งวดนี้ครับ ผมขอให้ถ้าเลือกไม่เกินสิบจุดขึ้นไปนะครับ ไม่เกินสิบจุดเอาไว้อยู่นะครับ แต่สิบจุดขึ้นไปทิ้งครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนหลักการใหม่ เยอะอยู่ครับ แล้วก็เพิ่มหลักการใหม่เยอะอยู่นะครับ เพื่อที่จะหาแจ็คพอตนะครับพอดี หาหาไปแล้วพอดีติดธุระอีกก็เลยหาไม่ได้ครับ แต่ก็ถ้ามันออกมาที่จุดน้อยๆนะงวดหน้าเจอนะครับ เตรียมกระสอบไว้เลยครับ อ่า ไม่ได้เก็บใบไม้นะครับ ใส่เงินนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปล้นเงินเทวดาครับ <laughs> ครับ ถ้าเจอหลักการนี้ครับ ถ้าใครบอกว่าแปดเก้ามานะครับ ผมเลิกทำหวยนะครับ นี่ครับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดห้าสามห้า สามสิบห้า จุดครับ สามสิบห้าสูตรครับ ยอมรับนะครับ ผมใช้ประมาณ เจ็ดพัน สูตร ดับไป สามสิบห้า สูตร ยังไม่เคยเกิดมานะครับ เกิดมายังไม่เคยเจอนะครับ <laughs> เคยดับขนาดผมใช้ประมาณ สองพัน สูตร ดับแค่สองจุดเอง ผิดพลาดแค่สองจุดเองครับ เพิ่มอีกแค่ ห้าพัน มันอย่างมากก็เพิ่มอีก สิบจุดอ่ะ อ่า สอง สี่ หก สอง สี่ หก แปด สิบ อ่า แปดจุดเก้าจุดเองครับ อ่า แต่นี่ สามสิบห้า จุดอ่ะ เกินไหมครับ ถ้ามันมาได้ผมก็ยอมครับ <laughs> ต้องเลิกทำ อ่า ระบบนี้เลยครับ อ่า นี่ครับ หลักการนี้นะครับ อ่า ก็แจกฟรีครับ วันนี้แจกฟรีให้ท่านนะครับ อ่า ทีนี้ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้อะไรเอ่ย อ๋อ เลขวิ่งทั้งหมด อ่า เลขวิ่งทั้งหมดผมเองก็ อ่า สูตรหนึ่งผมได้หนึ่งกับสอง สูตรสองผมได้ สองกับเก้า สูตร อ่า สูตรสามผมได้ศูนย์หนึ่งสอง สูตรสี่ผมได้หนึ่งสองสี่นะครับ รวมทั้งหมดเลยก็ศูนย์หนึ่งสองสี่เก้า เปิดแน่ๆหนึ่งตัวครับ หรือว่าสองตัวที่ซ้ำนะครับ งวดนี้ ห้าตัวนี้มาแน่ๆครับเอาไปเคลียร์กับตัวเลขเคลียร์อีกนะครับ จะเหลืออะไรครับเหลือประมาณนี้ครับ เลขวิ่งทั้งหมดนะครับมาคัดแล้วครับ อ่าชุดนี้เลขวิ่งผมก็ ไม่เคยหลุดถึงสี่สูตรนะครับ อ่าก็มาแน่ๆหนึ่งสูตรอ่าหรือว่ามาทั้งสามสี่สูตรเลยครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ มีทั้งเบิ้ลหามนะครับ อ่าทีนี้ถ้าเราลงไปอีกอ่าได้อยู่ อ่านี่ครับผมก็ใช้สายปักนะครับมาปักอะมาตัดออกครับตัดยังไงครับอ่าเช่น หลักสิบผมดับ ห้าเจ็ดแปดใช่ไหมเราก็ไอไหนที่มีหลักสิบครับห้าเจ็ดแปดออกไปเลยครับ อ่าออกไปเลยครับปึ๊บอ่าแล้วทีนี้หลักหน่วย อะไรที่มีหนึ่งกับสี่เราก็ออกไปเลยครับแต่บางตัวออกไปไม่ได้ครับเพราะว่า เช่นหนึ่งสี่เนี่ยถ้าออกไปก็คือว่า อ่าเพราะว่า หนึ่งสี่มันไม่มีเพราะว่าอะไรหนึ่งสี่ อ่าหนึ่งสี่มันไม่มีไง อ่ามัน หนึ่งสี่ไม่มีเราก็เลยต้องตัด เราต้องเอาไว้สี่หนึ่ง อ่าทำไมหนึ่งสี่ไม่มีเพราะว่า เนี่ยสี่เราดับทิ้งใช่ไหม เอ๊ะไปเดี๋ยวท่านงงเอาง่ายๆครับไอ้ที่มีหนึ่งกับสี่เนี่ยเราทิ้งเลยครับอ๋อหนึ่งหนึ่งทำไมหนึ่งมันยังอยู่ เพราะว่าหนึ่งสี่มันไม่มี อ่าหนึ่งสี่มันไม่มีเนี่ยหนึ่งสี่เราตัดสี่ออกไปแล้วอะ ถ้าตัดอีกก็จะหายไปเลย มันไม่ได้เราต้องเก็บไว้ตัวหนึ่งเพราะว่า อ่าสี่สี่มันยังเด่นอยู่อ่าไม่ใช่ว่าเราดับทั้งสองตัวอ่าเพราะว่าสูตรมันต้องมีผิดมีถูกครับ อ่านี่ครับเหลือประมาณนี้ครับ สิบยี่สิบ ชุดครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้า สิบห้าสามสิบสามเอ็ดสิบสองสามสี่สามสิบสี่ชุดครับ สามสิบสี่ชุดเนี้ยถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับผมกลับให้แล้วนะครับกลับให้แล้วแต่ท่านใดบอกว่าผมยังเยอะอยู่ครับ อ่าสมัครสมาชิกผมครับงวดละหนึ่งร้อยบาทครับท่านจะได้น้อยชุดครับผมขอลงมานิดได้ไหมได้ไหมได้ไหมเปิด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  อ่าอ่าลงมาไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปจะเหลือน้อยชุดฮะอ่าเดี๋ยวสมาชิกบ่นครับ อ่านี่ครับ ผมก็คัดได้เหลือสิบสี่ชุดนะครับ เหลือสิบสี่ชุดนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจจะสมัครสมาชิกครับผมคัดเน้นๆให้นะครับ ให้เหลือ สองชุด และตัวรองอีกสามชุดนะครับ หรือว่าหกชุดนะไม่เกินหกชุดนะครับ อ่าเด่นตัวเด่นนะครับเจาะให้ท่านเลยนะครับแต่ท่านใดที่ เล่นนะครับอย่าลืมครับเล่นตัวสีดำด้วยนะครับยิงพื้นไปเลยครับอ่าสิบสี่ชุดเนี่ยแล้วก็ไปหนักเอาตัวที่ผมวงไว้สีแดงกับสีฟ้าครับ และอย่าลืมครับสีแดงสีฟ้ากลับด้วยนะครับพอกินข้าวต้องกินกลับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่อร่อยนะครับ อ่าเพราะว่าผมเองก็สายปัก ผมเองก็ยอมรับนะครับสายปักผมนะครับงวดนี้ครับอ่าขอเปิดเผยนิดหนึ่งก็ได้นะครับ อ่า เปิดเผยนิดหนึ่งอ่ะ สายปักผมเนี่ย อ่า ไม่เป็นไรเปิดแล้ว สายปักผมเนี่ย มันจะมีข้อผิดพลาด ไม่หลักสิบก็หลักหนึ่ง ผมเลยพยายามทำหลักการใหม่ครับ ทั้งหมดเลยนะครับ พวกนี้ผมเปลี่ยนหลักการใหม่สายปักนะครับ จะให้มันอยู่สีแดงให้ได้ครับ ให้สีแดงสีฟ้าให้ได้ครับ ตรงนี้ให้ได้ครับ เพราะบางงวดครับ บางทีไปออกสี เอ่อ สีเทากับสีแดง ตัวออกตัวกันกับตัวเด่น ตัวเด่นกับตัวกันบ้าง อะไรประมาณนี้ ผมอยากให้อยู่ตรงนี้ครับ ผมก็เลยต้องทำครับพวกนี้ครับ อ่า ระวัง ถูกหวยนะครับ <laughs> ระวังถูกหวยนะครับ ครับ ผมตั้งใจทำอยู่นะครับ ครับ สำหรับท่านใดที่สมัครสมาชิกผมนะ อย่าลืมนะครับ งวดละหนึ่งร้อยครับ เดี๋ยวมีเฮแน่นอนครับ วันนี้ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมนะครับ อ่า นี่ครับ ไทยพาณิชย์ครับ สี่ศูนย์แปด แปดศูนย์เจ็ด ห้าหกหนึ่งเจ็ด นะครับ ชื่อบัญชีนะครับ นายพิเชษฐ์ วงเล็กนะครับ ไอ ดี ไลน์ครับ ศูนย์เก้าสี่ สามเก้าศูนย์ หนึ่งห้าห้าห้า ครับ ท่านเพิ่มผมมาแล้วส่งสลิปมาให้ผมดูด้วยนะครับ อ่า นะครับ งวดละหนึ่งร้อยบาทครับ ท่านจะได้ทุกอย่างนะครับ ครับ อ่า เดี๋ยวจะให้ภาพบรรเล่านะครับ ว่าหวยออกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันครับ ว่ามันจะ อ่า เป็นยังไงนะครับ ครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ